จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุขั้นร้ายแรง นะครับตอนนี้ลูกชายคุณแม่เนี่ยอยู่ในภาวะสมองตาย ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ย ถือว่าเขาได้จากเราไปแล้ว นะ
คุณเชื่อเรื่องบุญไหม
คุณหมอหมายถึงว่า ลูกดิฉันเสียชีวิตแล้ว ใช่ไหมคะ
ในวันที่ชีวิต ต้องพบกับเรื่องยากลำบาก เรามีวิธีข้ามผ่านมันไป ที่ไม่เหมือนกัน
อยากให้ลองพิจารณาดูนะครับเราสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ก็คือการบริจาคอวัยวะ
แม่อยากให้ลูก ได้ทำบุญเป็นครั้งสุดท้าย
ผมไม่เคยรู้หรอกว่า บุญ มีจริงหรือเปล่า
สภากาชาดใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ แม่ทำให้ผมเชื่อว่า บุญมีจริง